ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชม และขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเดชพระคุณท่านทั้งหลาย ผู้ที่มีจิตอาสา ออกทำงานนำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปประกาศพระศาสนาทั่วโลก วันนี้ในวาระขึ้นปีใหม่ ในฐานะที่เป็นประธานของสหภาพพระธรรมทูตไทยในโซนโอเชียเนีย คือเห็นพระอาทิตย์ก่อนคนอื่น ในขณะนี้ที่พูดนี่ก็จะตกประมาณห้าโมงเย็นแล้ว ก็ขออวยพรว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะขึ้นปีใหม่กันแล้ว แล้วก็จะขึ้นปีใหม่ก่อนคนอื่นนะที่โอเชียเนียทางนิวซีแลนด์เนี่ย นั่นก็ขออวยพรว่าปีใหม่นี้ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขด้วยกันทุกคนเป็นสิ่งที่เราปรารถนา โชคดีคือไปไหนก็โชคดีทุกอย่าง ไม่เจ็บไม่ป่วยแข็งแรง แล้วก็ไปก็ให้โชคดีโชคดีทั้งหมด พร้อมนั้นหลักการที่จะได้โชคดีทั้งปีก็คือ เราต้องปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า ทานรู้จักให้ศีลรู้จักรักษา ภาวนารู้จักเจริญ ถ้าเราดำเนินชีวิตไปในสามทางนี้ มีแต่ความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เราจะมีความสุขอย่างน้อยก็สุขใจ อย่างเราให้ทานรู้จักให้เนี่ย เราก็ให้ให้เป็น มีการให้ทานที่เป็นอภัยทานที่เป็นธรรมทานที่เป็นวัตถุทานอะไรก็ให้เป็นบริสุทธิ์นะเป็นทานที่บริสุทธิ์เป็นจิตที่บริสุทธิ์ดีที่เราให้ทาน เราตั้งใจทำให้ทุกคนได้รับผลบุญจากการที่เราทำนี้ ในโลกเราอาศัยการให้ปันกัน ถ้าในโลกผืนนี้มีแต่การแย่งดีแข่งกันเอา เราก็มีแต่ความทุกข์ แต่ถ้าในโลกนี้เรารู้จักแบ่งปันจุนเจือเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน โลกนี้เราก็มีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราที่เป็นพุทธศาสนิกชน เรามีคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ โดยพระทัยอันบริสุทธิ์ เราก็นำพระธรรมคำสอนนี้มาเผยแผ่ จุนเจือให้ทุกคนได้รับรู้รับเห็น และได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ที่เราได้ชี้แนะและบอกกล่าวให้ทุกๆคน เมื่อเราตั้งใจนึกและทำได้อย่างนี้ รับรอง ตัวเราเองก็จะมีความสุขจากการให้ พร้อมนั้น เราก็รักษากายรักษาวาจา รักษาใจของเราเอง ให้เป็นปกติในการสร้างแต่คุณงามความดี ตามจิตใจที่เราชอบคุณงามความดีเราก็สร้างคุณงามความดีไว้ ให้จิตใจเรามีความสุขตลอด ด้วยการรักษาศีล คือเป็นคนไม่ประมาทในชีวิตนั่นเองพอรักษาศีลแล้ว กายวาจาใจเราก็ทำดี เราจะมีอานิสงส์ว่าสีเลนะสุขติงยันติ เราจะถึงซึ่งความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา อยากจะถึงด้วยความโภคทรัพย์สมบัติ คือความไม่ประมาทในชีวิตของเราได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติเราจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ที่สุดในชีวิต คือพระนิพพานได้ก็เพราะศีล ฉะนั้นขอเชิญทุกๆท่าน เรามีการให้รู้จักการให้ เวลาให้เรารู้จัก รักษาศีลที่เราควรรักษา ภาวนาเราก็พัฒนาให้เจริญอยู่ตลอดเวลา กำหนดจิตกำหนดใจเข้ามาดูตัวเองให้เห็นจิตเห็นใจตัวเอง เข้าใจตัวเอง และอย่า ใช้ จิตใจตัวเองที่มีเนี่ย ไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นมีแต่ให้ความสุขความเจริญคนอื่นอย่างนี้เมื่อเราทำได้อย่างนี้รับรองเราทุกคนมีความสุขกัน ฉะนั้นความสุขปีใหม่นี้ที่เราจะทำได้ ก็ต้องตั้งใจปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนพุทธเจ้าว่าทานรู้จักให้ ศีลรู้จักรักษา ภาวนารู้จักเจริญ เราก็มีความเจริญรุ่งเรืองในนามของประธานสหภาพ สงฆ์ไทยในยุ ใน ยูโต หรือในโอเชียเนีย ก็ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนประสบความสุขความเจริญและปฏิบัติตามหลักธรรมที่ได้กล่าวนี้มานี้ด้วยกันทุกท่านทุกคน ขอเจริญพรและมีความสุขในทั่วหน้ากัน